สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ ไหน ชายสมัยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเข้าร้านกันเลยดีกว่า ไปเลย ตอนนี้แล้วคือเราเข้ามาในร้านแล้ว จะบอกว่า feel ร้านอ่ะ มันอารมณ์เหมือนแบบนั่งอยู่ในสวนอะ จะบอกว่าบรรยากาศมันดีมาก เราเคยแบบว่ามาที่เนี่ย ก็หลายครั้งแล้ว ก็เลยอยากจะแนะนำให้ทุกคนมา คนที่แบบดูอะไรเงี้ย อยากแนะนำให้มาลองมาตามดู นะคะแล้วก็สั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว นี่คือใบเสร็จ แล้วก็ออกมา นั่งข้างนอกนะคะ เลือกนั่งข้างนอก เราได้ที่นั่งที่ 42 เดี๋ยวเราเดินไปเลย จะบอกว่าที่นั่งอะตรงเนี้ยข้างนอกอะมันจะเป็นแบบ feel แบบสวนอะทุกคน ก็จะมีที่นั่งข้างในส่วนแบบใครไม่ชอบแบบนั่งข้างนอกอะไรเงี้ย ก็นั่งข้างในได้แบบมีแอร์เย็นๆ บรรยากาศร้านคือดีมากๆจริง นี่เหมือนจะให้พายเรือเล่นด้วยมั้ง แต่วันนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า แต่ว่าเคยพายอยู่ครั้งหนึ่ง ไปเจอกันที่นั่งเลยดีกว่านะคะ
ถึงยัง เฮ้ยนี่ไง ถึงแล้วค่ะทุกคน ที่นั่งเราได้ที่นั่ง 42 นะคะ เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็ถอดรองเท้าไว้ดีกว่า แล้วเขาก็จะมีพัดลมให้ด้วยนะคะ เผื่อแบบร้อนอะไรอย่างเงี้ย นี่ นั่งก็คือบรรยากาศจะเป็น feel นี้เลย
เพื่อนคือจะบอกว่าบรรยากาศที่เนี่ยมันดี ดีมากเลยนะ และเนี่ยช่วงตอนเนี้ยประมาณกี่โมงอะ ตอนเนี้ยประมาณ 4 โมง 5 โมง คือแล้วบรรยากาศมันดีมาก มันแบบเย็นๆ แบบไม่ร้อนอะวันนี้ไม่ค่อยมีแดด แล้วเรามาแบบนั่งแบบอย่างเงี้ย นั่งข้างนอกคือมันจะชิลมาก ถ้าวันไหนคนไม่เยอะเงี้ยเราก็แบบมานั่งทำงานหรือแบบ มานั่งเล่น อะไรเงี้ยได้นะ เพราะว่าที่ร้านเขาว่าจะมีแบบ พวกขนมอะไรเงี้ยแบบพวกเค้กพวกน้ำอะไรเงี้ย
ก็เป็นเมนูของเขานะคะทุกคน จะมีทั้งแบบพวกอาหารคาวอาหารหวาน อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบเมนูน้ำอะไรเงี้ย นี่เลย ข้าวก็จะมีนะคะเผื่อแบบใครหิวทานเล่นอาหารทานเล่นก็มี จะประมาณนี้ สั่งชาเขียว ชาเขียวนมไปแก้วหนึ่ง แล้วก็สั่งขนมปังมา แล้วก็สั่งเส้นด้ายชายสมัย เห็นเขาบอกว่าเป็น signature ของทางร้าน คือมากี่รอบกี่รอบก็ยังไม่เคยสั่งกิน แต่วันนี้นะคะเราก็ จะลองกิน ดู
ก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะมานะคะ คือมันจะมาไม่ยากเลยเพราะว่า
คาเฟ่เนี่ยจะอยู่เส้นเพชรเกษม ก็คืออยู่เพชรเกษม 28 มาไม่ยากเลยจริงๆ ใครแบบว่านั่งรถแบบ เขาเรียกอะไร รถโดยสารมาที่ไม่ใช่รถประจำตัว รถส่วนตัว ไม่ได้นั่งรถส่วนตัวมา ก็คือมาลงที่เพชรเกษม 28 ลงหน้าปากซอยเลย แล้วเดินตรงมา ตรงมาหน้าปากซอย 28 อ่ะ จะมีวินอยู่ซ้ายมือ
ก็คือนั่งวินเข้ามาได้เลยบอกเขาว่ามาคาเฟ่ชายสมัย ค่านั่งเข้ามาก็แค่10 บาท ไม่แพงนะคะทุกคน เพราะมันไม่ได้ไกลมาก ไม่ได้ลึกมาก ออกมาก็คือไม่งงนะคะ ไว้เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ ไว้ใต้โพสต์ให้นะคะ เผื่อใครสนใจที่จะมา นะคะ นี่ อันนี้เราสั่งเป็นขนมปังนม นี่อันนี้เป็น เส้นด้ายชายสมัย มันไม่รู้ว่ามันคือขนมอะไรอะแต่เขาบอกเป็น signature นี่ก็เป็น ว้าย เกือบหก อันนี้เป็นชาเขียวนมที่เราสั่งมา เมื่อกี้จะบอกว่าแอบชิมอันนี้ไป เนี่ย
อร่อยดี บอกรสชาติไม่ถูกอ่ะ อร่อยจริง <laughs>
เพิ่งเคยกินครั้งแรกเลย แต่ชาเขียวอะ กินทุกครั้งที่มา
เพราะว่ามันอร่อยจริง
เดี๋ยวมาชิมอันนี้บ้าง ขนมปังนม
มันก็อารมณ์แบบ ขนมปังปิ้ง พูดถึงแบบบรรยากาศอะไรเงี้ยกับรสชาติอาหาร มันไปด้วยกันได้ มันก็ อยู่ใน ถ้าถามว่าราคาแพงไหม มันก็ โดยรวมแล้วมันก็โอเคเลยนะ เพราะว่าบรรยากาศคือมัน สุดยอดมาก
อร่อย
สำหรับรูปสวยๆนะคะ ก็อย่าลืมไป ดูกันได้ที่ IG ของเรานะคะ แล้วก็ Facebook เดี๋ยวเราจะอัปโหลดรูปสวยๆลงไปในนั้น
ใครที่อยากจะมานะคะ เดี๋ยวแปะ ลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ แล้วก็ขอปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ มันไม่มีอะไรแล้วอะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อติดตามคลิปต่อไป นะคะ บ๊ายบาย